เที่ยงคืน 11 นาที เข้ามาก็ไม่รู้จะโทรหาใครก็เลยโทรหาเพื่อน ถามเพื่อนว่าอยู่ไหนเพื่อนบอกว่าอยู่เลเบลกำลังจะขายรถสักพักเพื่อนเขาเอารถมาอวด คันนี้เป็นเบนซ์ประกอบนะฮะรถจากฮาโลวีนนะ500 โลเลยนะครับคันนี้รถฟาร์มบวกรถซิ่งอ่ะ
พี่ผมแดงครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เอาแบบโกหกหรือว่าจริงจัง
เอาจริงจัง
จริงจังชื่อลม
ไม่จริงจัง
ไม่จริงจังก็ชื่อลม
โอเค
อันนี้เองได้มายังไงเนี่ย
อ่า เอานี่ไงออดี้ไปแลก
ออดี้ไปแลก โอ้ my god เขาขายกันอยู่เท่าไหร่เนี่ยคันเนี้ย เสียงยังเบานะไม่ได้ยินเลยอะรถที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมไม่นับว่าเป็นรถซิ่งนะซึ่งเขารู้กันฮะว่ารถที่ผมมีอะแม่งกากชิบหายเลย <laughs> เช่นออดี้ยอดหมื่นเนี่ยคือกากมากเลยคือรถมันหนักมากครับมันขับไม่สนุกขับไม่มันเอาจริงตอนนี้ก็ขาดอยู่500,000นะตอนนี้มี19 ล้าน19 ล้าน5 แสนผมก็คุยกับเพื่อนเอ้ยไม่ไหวละอยากได้รถละขอเป็นเทสลาได้ไหม20 ล้านหายหน่อยทำไมถึงไม่คุยเองล่ะทำไมให้เพื่อนคุยการคุยการต่อรองอะไรงี้เพื่อนเขาไหลลื่นกว่าฮะ
มาเลยอ่ะไวเลยอ่ะมุ่งเลยอ่ะ
แต่ตังมันขาดอยู่500,000เดี๋ยวไปเลเบลมีอะไรให้ขายป่าวะแล้วคือตอนนี้ก็เหมือนจะได้แล้วครับแล้วก็กำลังจะลงไปเลเบลนะเอ็งมีของอยากได้ปะซื้อต่อกับพี่หน่อยดิ ของเอาตรงของในตู้ผมก็เหลือไม่ค่อยเยอะนะอย่างเช่นเจเนี่ยก็เหลือไม่ถึง100 เม็ดละเฮดก็มีไม่ถึงแล้วไวเบเนียมเนี่ยผมก็ไม่อยากขายแล้วครับผมจะเก็บไว้ตีสนับ2นะ
นาโน5ตัวจบ
เอาตรงตอนนั้นผมไม่มีความคิดว่าจะขายนาโนเลยนะครับคือไม่รู้ว่ามันมีราคาเว้ยเท่าเยอะขายเยอะ
เอาเยอะขายเยอะเลยเหรอ
ใช่เขาเอากี่อันเขาเอากี่ตัว
ใช่ใช่ใช่พี่เขาบอกเอาหมดเลยอ่ะไปนึงเดี๋ยวผมถามก่อนฮัลโหลครับ รับเยอะไหมอ่ะผมมีอีกเยอะอะนาโนอ่ะ
มี50ตัว
50ตัวครับ20ตัว
ได้20ตัว
26พี่26
คือตอนนี้ตังค์ผมไม่พอ20 ล้านนะผมมีแค่19 ล้าน5แสนซึ่งมันขาดอยู่500,000 บาทนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงขายของนะผมจะขายนาโนนะให้ผู้หญิงคนนี้26ตัวไอเดียอะไรครับ
823ค่ะไปหน้าตู้เลยก็ได้ค่ะ
823ตอนนี้ก็กำลังโอนของให้พี่แกนะครับพอโอนกันอยู่พักหนึ่งเลย
โอเคค่ะไอดีเลยค่ะ
2597
ใครรับ special steel เมื่อกี้
1 2 2597ใช่ไหมคะ
2597ครับ
เข้าไหมคะ
ครับ ไอ้ซองไหนวะ รถอ่ะมันเสียค่าเทรดปะ
ไม่
อาจจะได้เกินมานิดนึงไม่เป็นไรฮะเก็บไว้ใช้ด้วยค่าเท่าไหร่นะครับ20
ใช่ครับ 20M
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน ได้ไหมครับ
ดีแล้ว
ID 257 2597ครับ
ได้ไหมครับล็อกเลย
ขอบคุณครับ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวผมจะตัดช็อตที่ตื่นเต้นออกนะครับผมอายคน <laughs> เอาว่าผมเอารถมาเปลี่ยนสีนะเพราะว่าเป็นสีขาวนะที่ผมชอบนะ <laughs> นี่เลยรถไฟฟ้าที่ตามหาแต่ผมก็ยังไม่ทันได้ลองเลยครับเพื่อนเขาชวนมาเล่นตู้ไฟก่อนนะตู้ไฟมาพอดี ทุบต่อเลย <laughs> เฮ้ยโดนว่ะโดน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 ปะเนี่ยโดนโอ้โหโดนไอ้เหี้ย <laughs> ไม่นะน้อง พี่ขอโทษว่ะเอาตรงไม่น่าไปลำเขาเลยนะเออไม่น่าไปแบบว่าสไลด์ละลำเลยเมื่อกี้อ่ะตัวมันหันออกมาเว้ยแล้วคือเพิ่งได้รถมาก็อยากลองของนะก็เลยมาจกปูนนะกับเพื่อนนะครับแต่ดูจากสภาพแล้ว <laughs> ซึ่งผมยังไม่ชินเว้ยคือรถมันแบบว่ามันเร็วมากนะมันปี๊ดมากนะแบบว่าแต่ละบิวแบบนิดเดียวคือไปเลยอะเวลาตอนนั้นคือเกือบตีหนึ่งนะซึ่งในเมืองตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังมี story กันอยู่เห็นเขาขายกันอยู่1.5 ล้านนี่คันนี้ เนี่ย
ขายไป3 ล้าน
ไม่หลอกขายผู้เล่นใหม่
ไม่ก็ขายรุ่นเก่าเนี่ย ผู้เล่นใหม่อะเขาจะอยากได้รถคันนั้นไปทำไม
เสียดายอะวันนั้นน่าจะ
อยู่เล่นเหรอ
อยู่ฝั่งนั้น ไม่น่าวิ่งกลับมาเลยตอนนี้เขาให้ย้ายทีมอะ
อ๋อเหรอเขาให้เลือกเหรอ
ใช่เขาให้เลือก5 คนว่าจะ เขาให้เลือกว่าจะอยู่ฝั่งไหนไงแต่วิ่งไปวิ่งมาบางคนอาจจะงงนะว่าผมพูดเรื่องอะไรคือวันนั้นมีกิจกรรมให้เลยนะเป็นกิจกรรมน่าจะยิงปืนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทีมไหนชนะเนี่ยจะได้รถฮาโลวีนไปซึ่งทีมผมเนี่ยแพ้นั่นแหละฮะไม่ได้อะถ้าจำไม่ผิดวันนั้นผมนั่ง stream อยู่ลองไปหาดูได้นะครับคลิป live stream ในช่อง YouTube ที่เดียวนะครับไม่มีที่อื่นนะตอนนี้ story น่าจะไม่ค่อยเดือดหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
เขาไม่อุ้มกันหรือเปล่ามันดึกละ
อุ้ย เขาเล่นกันกี่ใบวะน่ะพี่150ใบเลยเหรอ
150 ใบ200หรือเปล่า
200เหรอ
เออเห็นใน TikTok มา200อ่ะ
อ๋อ200
ติดตามอยู่เหมือนกันติดตามโซเชียลอยู่ช่วงนี้คือช่วงนี้คลิป fivem เนี่ยขึ้น feed ผมเยอะมากเลยนะครับไม่ดูก็ไม่ได้เนาะจะให้ปัดข้ามนี่ก็ไม่ได้เดี๋ยวคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องฮะผมเนี่ยก็อยากลอง AirDrop ขึ้นมาครับเป็น AirDrop ที่ไม่ได้ใช้ปืนนะอันนี้แน่นอนว่าผมกับซองก็มากันแค่2คนนะครับมาดูกันว่าไหวหรือเปล่านะ อุ้ยไม่โดน ฮะ โดนซ้อนเนี่ยต่อยมันมาได้โดนซ้อนเฉยเลยอ่ะโอ้ โอ้ซองนอกเละฮะสู้ไม่ไหวนะกลับมาไล่จกสายไฟครับนะตอนนั้นปูนก็ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่เอาแล้วตู้ไฟเนี่ยก็มาเหมือนกัน เล่นมาเรื่อยๆครับเวลาเนี่ยเกือบตี 2แล้วนะตำรวจเนี่ยเพิ่งจะโผล่หน้ามาให้พวกผมเห็นนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้ออ้างนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ชินกับรถเลยพร้อมนอนคุกยังซอง
ยังครับ
Flipping the script for my always. Flick up the switch, I'm in flow state. Commas, I'm going through growing pains. I wasn't used to shit being so gross. I tighten the threads at a crochet.
หลุดดิ
The cushion, some OJ. The last tape I dropped was a
เหมือน
It's yellow, I swear it's a Coldplay. Viva la vida, I'm swiping the visa. We working, I'm taking off no days.
อุ้ย
รถที่แม่งพุ่งใช่ไหม
อุ้ย โอ้ว้าวอุ้ยถ้าเป็นผมนี่ยิงโดนไปแล้วเมื่อกี้ นี่ไม่ ตาไม่เหี่ยวพอสองซี่เวอร์ เฉ อุ้ย โชว์นะ รู้จักฟังเลย อุ้ยโอ้โอ้ รอชนรอชนเฮีย นี่มานี่หมอโอ้ คมคมคม ไปตึกแดงดิพี่ อุ้ยยังเจอนะ ยังเห็นนะ ไม่ตามละไม่ตามละปิดหัวละ
เอ็งขับเอา เอ็งขับดิ
อุ้ย
<laughs> ผมเปลี่ยนให้ซองนะครับเป็นคนขับแล้วรอบนี้
ช็อตนี้ตัดลงนะตัดลงนะ
ตัดลงไหน ตัดลงไหน
ตัดลงนะ
ตัดลงไหน <laughs> ได้ตัดลงได้
ผมใช่ไหม โอเค
ใช่เองเลย
สองเลยเหรอเฮีย เฮียไม่นับละเฮีย สองว่าตัดลงตัดลงตัดลงเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
โอ้ยเหินเดียวพอ เอ้ย
ตัดลงตัดลงไอ้นี่
เฮ้ยจอดรอหน่อยเปล่าจอดรอหน่อยเปล่าจอดรอหน่อยเปล่า เออจอดรอหน่อยดิ
โอ้ยอะไรอะถอยหลังพุ่งคือ
เออจอดรอหน่อยจอดรอหน่อย เอาดี
I got bitches picking sides, digging ditches, ditching
ร่วง
ลวงลวงลวง <laughs> ผมที่ติดใจในการขับรถของเพื่อนครับก็เลยให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งไอ้เอ็งโชว์อีกนะ
Stick to the code with the coach and my pros.
เหมือนจะเยอะด้วย
Switch up the flow. Chill on the weekend, give X's and O's. She in love with the kid, I ain't texting the phone. Rocky Gianni got filming his gold. I was packing for Cali, ain't bring me no clothes. Plus that I'm copping a fit off the rip, met a chick from the net, and you know it's a
แบบนี้เลยเหรอ
quick, so I know it's legit. After we fuck, she meet up with her friends. They like, what happened?
ทำนองนั้นพี่
In the game, got the codes and the glitch. I was outside so long, got frostbite. I ain't never stopped.
เฮ้ยตามแล้วข้างหน้าเลย <laughs> ข้างหน้า
Beat on the floor, underdog, yeah, all mine. Soon as they call my, ayy. She said I look like OGZ, but this ain't Shoreline.
เฮ้ยรอบนี้เหมือนแค้นว่ะ หยามเขาบอกหยามในทวิตเลยเหรอ
เฮ้ยเชื่อสองสองสองมาสองมาสองคันนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังมีนะยังมีเหินนะ
ไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
ต้องแม่นๆว่ะ
อันนี้ชน
อุ้ย เลี้ยวพลาดเลยเลี้ยวพลาดเลย เฮ้ยมาให้แก้หน่อยตลอด
<laughs> บีบแต่เรียก
Every time this shit drop, it's a heat wave. No mind for the he say, she say, BK, okay, fucking with the NYCK. Ayy, yeah, I eat beats like it's my cheat day. I work hard, I had no leeway. Stay with heat, I feel like D-Wade.
โอ้ไม่เข้าอ่ะมันแรงเกินมันต้องเป็นเทสลา ไอ้จกดำอ่ะ
แล้วซึ่งเวลาตอนนั้นเนี่ยมันก็ดึกมากแล้วมันตี 2ละเราก็ต้องแยกย้ายกันไปนอนแล้วครับซองเนี่ยเขาก็ต้องตื่นไปเรียนผมเนี่ยก็ต้องตื่นไปทำงานเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์นะครับอ้วนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาจัดให้เบิ่มๆเลยคลิปนี้แค่มาบอกว่าผมเนี่ยได้เทสลา20 ล้านแล้ว
Can't stop the heat wave. Can't stop the heat. Can't stop the heat wave. Can't stop the code with the coach and my pros. I don't play by the rules, I switch up the flow. Chill.